เราวันนี้ใครที่ไม่เคยเจอความรัก จะรู้ว่าความรักคืออะไร แล้วก็ไม่ใช่บรรยากาศจากภาพยนตร์ในเมืองไทย
อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
อันนี้มาจากเซี่ยงไฮ้ ไม่ใช่รักธรรมดา แต่เป็นกระเซิงรักจากเซี่ยงไฮ้
โอ้
คือประเภทแบบ
โอ้โหคงกระเซิงกระเซิงอุ้ยตายแล้วเราจะหวานสวีทเหรอกระเซิงขนาดเนี้ย
คงจะยับ เยิน ก็เดี๋ยวรู้ว่าจะเป็นยังไง อ้าวกระเซิงรักจากเซี่ยงไฮ้เชิญ
โอเคดูรูปร่างกันดิ
โอ้โหดีเหลือเกิน เหมาะกันมาก
เป็นไงอาหารที่ผมพาคุณไปทานวันนี้ที่ไชน่าทาวน์
เดี๋ยวนี้ชัยนาทาวน์เขามีส้มตำขายเหรอ
ผมเสียดายเหลือเกิน ที่ร้านหูเจี้ยนน่ะ ไม่มีหูฉลามให้เธอทาน ก็เลยพาไปทานหูปลาช่อน เป็นยังไงอร่อยไหมอาซิง
ชื่ออะไรนะ
อาซิงไม่รู้ว่าสภาพเองนี่ซิงหรือเปล่า ตั้งแต่ข้าได้พบกับเจ้าเนี่ย ทำให้ชีวิตข้านี่ช่างมีสีสัน เหมือนชีวิตข้านี่ได้เห็นสีรุ้งเป็นเจ็ดสีช่างสวยงามยิ่งนักอาซิง
อาเซียว
ถ้าชื่อเสี่ยวจริง ทำไมไม่เรียกข้าเต็มๆเขาชื่อเสี่ยวจริง
เซียวอะไรจริงไหน
เสี่ยวจริงๆ เจ้าก็รู้ว่าจิตใจของข้าน่ะอยู่แต่กับเจ้าเพียงผู้เดียววันนี้ข้าอุตส่าห์มาส่งเจ้าถึงบ้านคงส่งได้แค่หน้าบ้านข้าคงไม่กล้าเข้าไปในบ้านเพราะประเพณี ของที่เนี่ยมันไม่เหมือนที่บ้านของข้า
ไม่นะ
ไม่ที่ไหนไปตามดับเพลิง
ไม่ เฮ้ย ไม่ใช่ไฟไหม้ ยังไงเสี่ยวต้องเข้าไปสักนิดนึงก็ยังดีเข้าไปคุยกัน
อย่าบังคับจิตใจข้าเลยสิง
เสี่ยวนี่เป็นการขอร้องของสิง
สิง
เสี่ยวไอเสี่ยว
สิง ข้าจะเข้าไป
นะเสี่ยวต้องเข้าไปเพราะว่าเสี่ยวจะได้เห็นอะไรอีกหลายๆอย่างเข้าบ้านก่อน
ข้าคงไปส่งได้แค่ที่นอนของเจ้า
สิง
และก็ข้าก็จะขอตัวกลับบ้าน
ยังไงคืนนี้สิงต้องนอนกับเสี่ยว ว่าง่วงนอนจังเลย กระท่อมกองฟางหลังน้อยไงล่ะเจ้า ที่เฝ้าคอยหา
โอ้ยขาใหญ่จริงๆ
ตาเอ๋
อาซิง
เสี่ยวไม่สนเหรอ
ขาวๆนี่เกลื่อนใช่ไหม
เพื่อนบ้าเลยล่ะ
เอาล่ะ
คนมันขาว
ซิง ไป
เสี่ยว
ส่งถึงที่หน้าบ้านทีเถอะ
ฉันบอกแล้วไงให้ขึ้นมานอนกับฉันก่อน
ฉันคงทำแบบนั้นไม่ได้
เสี่ยว ขึ้นมานอนกับฉันก่อนยังไงเธอจะหนีกลับไม่ได้
ผมทำไม่ได้
ฉันเสียเงินซื้อเธอมาแล้วนะเสี่ยว
นั่นมันเรื่องของเธอ
ยังไงเธอต้องอยู่กับฉัน
ผมคงต้องกลับบ้าน
เสี่ยว ฉันไม่อยากจะทำร้ายเธอ เสี่ยว เสี่ยว นี่คุณสักด้วยเหรอเนี่ย คุณ
ผมถึงบอกคุณว่าผมไม่อยากถอดเสื้อนี่คือแก๊งของผมไลออนแบล็ก
สิงโตดำ
แปลได้ด้วยเหรอเนี่ย
เดี๋ยว นี่คุณสักสิงโต
เอากระเทียมนะถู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  แล้วก็เอาซีมาลง
ไม่ได้เกลื่อน
มีเท่านี้ยังจะโชว์ข้า
อะไรเนี่ย เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
27 คน เรียงแถวกัน
นี่เข้ามารุมทำร้ายเสี่ยวเหรอ
คุณครูบังคับให้ปลูกฝี อาเสี่ยวร้องไห้เลย
ไปคุยทำบ้าอะไรล่ะ
เล่าให้ฟัง
ได้ยินเสียงอะไรไหม เสี่ยวหลบก่อนเร็วๆเข้ามาแล้วเสี่ยว
เสียงคน ใครมา
หลบก่อนสิเสี่ยว
บางคน อาจจะอวดร่ำอวดรวยแต่สำหรับผมแล้วก็ไม่เคย ธรรมดาตั้งใจจะกลับบ้านพรุ่งนี้เช้าบังเอิญงานเสร็จซะก่อนคิดถึงเมีย อาจริงไม่แปลกใจทำไมบ้านเราดึกดื่นทำไมไฟไม่ปิดอีก มีอะไรน่าพิรุธน่าแปลกใจเหลือเกิน แล้วพักนี้นะฝนตกบ่อยด้วย อะไรต่อมีอะไรมันก็ออกหากินยามค่ำคืน บ้านเราก็มาสร้างไอ้ตรงที่มีป่าด้วย และหลังบ้านเราก็มีคลอง กลัวมันเข้าบ้านจริงๆ อาเซง อาเซงอาเซง อาเซง
นั่นใครอะ
อะไรเนี่ย
เสียงคุ้นๆ
ฉันไปแค่7 วันจำเสียงสามีเธอไม่ได้ไงจ๊ะอาซิงฮะ
อาถังมาตอนนี้ได้ยังไงอะ บอกอีก3 วันจะกลับทำไมรีบกลับมาตอนนี้
งานมันเสร็จแล้ว
ตายแล้ว อย่างนี้ฉันก็ซวยอะสิ
ซวยเรื่องอะไรอ่ะ
ซวยได้ไงแล้วชู้เข้าบ้าน
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย มันละพึงบ้าบออะไรเนี่ย นี่คิดถึงมากเลยรู้ไหม
อาถังฉันก็คิดถึงคุณมากเลยอ่ะนี่มาร้อนๆ ทานน้ำทานอะไรก่อน นี่น้ำเขาเพิ่งกินเมื่อกี้นี่เองเหลือไว้เอา
ใครเพิ่งกิน
นี่ใครที่ไหนแล้วก็ฉันเพิ่งกินไง
เหรอ
ถังทานก่อนสิคะ ถัง
มีใครเข้ามาป่ะ
จะมีใครเข้ามาล่ะบ้านก็มีฉันอยู่แค่นี้เอง
พาใครมาป่ะ
คุณไม่ไว้ใจเมียเหรอ
แล้วช่วงนี้ฝนตกด้วย ไอ้งูเงี้ยวเขี้ยวขอไม่ใช่หรอก
ทำไมอ่ะ
ฉันกลัวตะขาบจะเข้าบ้านเลย
ถัง
อะไร
ขึ้นมานอน
นอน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 
โอ้ยหลับไวจริงเลยถังเนี่ย
ซิง ทำไมคุณเปลี่ยนไปอะซิง อะไรเนี่ยนี่เธอเปลี่ยนจมูกใหม่แล้วเหรอ ดูสิทำมาซะหักเลย มาหอม
เฮ้ยใครกันวะ
ถัง ขโมยถัง
ใครจะมาขโมยถัง ไอ้บ้าขึ้นบ้านคนแล้วมาขโมยถัง
มันบอก
ฟ้องผัว
ฟ้องผัว
ซิง ทำไมเธอไม่บอกว่าเธอมีครอบครัวอยู่แล้ว
จะบ้าที่คุณเป็นใครเนี่ยขโมยถัง
หมวยบ้าบอ มือยังเปล่าอยู่ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยฮะ ไหนเธอบอกว่ามีใครไง
นี่คุณไม่เชื่อใจฉันเฮ้ย ถัง
ออกจากคฤหาสน์หลังนี้ไป เธอกับฉัน ไม่ใช่ผัวเมียกันแล้วไป
ฉันไม่ยอมอยู่ให้เธออายหรอก ไอ้ชู้
มึงพามันเข้าบ้าน
ฉันพามันเข้ามาที่ไหนล่ะ
แล้วถ้าเกิดมันลอกคราบในบ้านล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น ออกจากบ้านฉันไปเลย ไปเลย มันจะกลับมา มึงจะทำน้ำไปไหน อ๋ออยากตาย ให้ตายไปเลย
กั้นใจตาย
ผู้หญิงอย่างนี้เลี้ยงไม่เชื่อง
เอาให้สนิทไหม
เขาเรียกว่าทาสเก่าเมียรักก็ไว้ใจไม่ได้เผลอแป๊บเดียวแต่พบชู้เลย
รู้เรื่องเลย
สวมเขา มาสวมเขาให้กับผมได้ไง
ครับ
แล้วถ้าผมมีเขาผมจะใส่หมวกไงทีนี้ ว่าคิดไม่ได้เรื่อง
ต้อง ตัดเขาทิ้ง
ครับ
เห็น เฮ้ย เฮ้ยมึงชู้ดีวะเฮ้ย ไป กลับบ้านไป ถ้าสู้ต่อไปอ่ะกูแพ้ เชื่อดิเนี่ยลูกปืนหมดแล้ว
ครับ
พนักงานก็
เลยครับ
สืบให้รู้แน่ว่าลูกเมียเขาจะมายุ่งเขาหรือเปล่า
ที่จริงผมไม่ได้ไม่มีอะไรกับเมียคุณหรอก ผมจะมาส่งเมียคุณเฉยๆอย่าคิดอะไรมากเลยไปเลยนะ
ไป
โอเคนะ
หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ไปทำงานมาเมียก็สวมเขา คนเราไม่แน่ ไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นไปยังไงบ้าง ไม่ง่วงงี้นะ
ตายแล้ว เข้าคอ โอ้ยไม่หมด
น้ำหิวน้ำไหม แห้งเลยนะ
มาปล้น อยู่เฉยๆมาปล้น
ไม่เปิด
ไม่เคยปล้นที่ไหน ที่แรกเลย
เหรอ
อยู่เฉยๆอย่าเสียงดัง
จะไป
นี่มันยืนมองทำไมล่ะมีน้ำใจบ้างนี่ช่วยกันเก็บ เขามาปล้นบ้านอย่ามานั่งมองเขาอยู่นี่
ดูดิ ดูที่น่ะ เมียก็มีชู้ บ้านก็ขโมยขึ้นบ้านเลย โอ้นี่ทำไมเราเผลอตัวนานจัง หมดแล้วทุกอย่างหมดแล้ว ชีวิต ไม่ไหวแล้วเมียก็มีชู้โจรก็ขึ้นบ้าน เครียดไปหาอะไรคลายเครียดดีกว่าไปบาร์ดีกว่า
เทียนเทียนนะมี แต่ไฟแช็ก ไม่มี นึกอีกทีอ๋อไม้ขีดนี้
จะไปจุดเทียนเหรอ
ค่ะ
โอ้เพราะจริงๆเชิญเชิญเชิญ
เพราะเหรอคะ
เพราะอะไรถึงมาร้องเพลง
ป๋ามาคนเดียวเหรอคะ
มาคนเดียวเหงาชีวิตเรื่อยเปื่อยหนุกหนานไปเรื่อยแล้วก็ เรามาจากไหนเนี่ย
มาจากบ้าน
ไปนั่งที่อื่นแล้วกู
โอ้หนูพูดคำไหนผิดนะคะขอโทษค่ะ หนูเพิ่งมาร้องเพลง
เหรอ
อยู่บ้านนอกกินไม่เป็นเลยเล่า
เหรอ
แต่มากรุงเทพเนี่ยผู้จัดการเขาบอกว่าต้องหัดนะต้องฝึกนะนิดนิดนึงไม่เป็นเพื่อนแขก
เอามะขามเปียกซ่อนไว้ไหนเนี่ย งัดเอามาจกตรงนี้เลย
อย่างนี้ค่ะ
โอ้โห
มันสนุกนะ
ก่อนจะมาร้องเพลงเนี่ยทำอะไรมาก่อน
เป็นคนนี้ เพื่อนๆชอบ ติ๋มเนี่ยเป็นคนแบบคลึกครื้นโอ๊ยไปไหนไปไหนไม่ได้ชม
นี่มัน ไม่ใช่ออกคึกคืนที่มันออกจากบ้าๆแล้วนะครับ
แปลกนะป๋ามาเที่ยวคาเฟ่ไม่ใส่รองเท้า
อ๋อป่าชอบนั่งสบายๆ หลับอย่างเดียว ปั๊บไปเลยหลับปุ้ยเลยแหละ
โอ้ยนึกว่าเรางู เราก็มี ห่อเท่าบ้านเลย อย่าให้มีพิรุธ
แรงมากเลยอ่ะ ขนาดยังไม่ได้กินเลยเนี่ยได้กินนี่จะไปเลยเนี่ย
อาจ้าเอ๋จ้าเอ๋ ใจเดียวกันเลย
เพื่อมิตรภาพของเราหนูนะ
อู้อู้
แล้วเต็มที่เลย รังเกียจป่าไหมเนี่ย
อะไรละละละ พูดได้เรื่อยเฉยอะ
เสียดายยาซะมั่ง อ่ะหนูเอางี้ทำไมรังเกียจแลกแก้วกันดื่มเลยนะเอาไม่ต้องรังเกียจ
อะไร จริงนะ
เอาเลย
เอาเสร็จกูเสร็จกู
หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
อุ้ย น้อย ฉลาดจริงๆดูที่จะวางมันวางเราก่อน ถ้าดื้อยาต้องเจอไอ้นี่ ไอ้โรเล็ก เข็มหลุด อะไรอ่ะ BM โอ้คันใหญ่ไป โอ้ยเบนซ์โอ้เชยจัง เฮ้ยคุณเจ๊มอไซค์ โอ้ยอยากได้มานานแล้วไปก่อนนะป๋าได้มอไซค์คันหนึ่ง
เฮ้ย หมดเลยไปที่ไหนก็มีแต่เจอเหตุการณ์อย่างนี้หลอกลวงตลอด มีทางเดียวเข้าวัด เข้าวัดตัดกิเลสตัดตัณหาตัดราคะ เราเข้าวัดเข้าวัดเข้าวัดไปวัด
ครับผม ครับผม
โอ้พระคุณยังเด็กยังเล็กอยู่เลยเนี่ยอยู่ในร่มกาสาวพักโอ้ย
ปุจฉา
ศรีฉัชนาลัย
ไปหาผ้ามึง
วิสัชนา
มาทำไมเนี่ยฮะ
ก็ตัดแล้วกิเลสตัณหาราคะ
รู้ได้ไงว่าตัวเองตัดได้แล้ว
เพราะมันเจอเหตุการณ์มาต้องทำให้เราต้องตัดนะครับผมก็จะมาอาศัยแล้วครับให้ วานไปบอกเจ้าอาวาสหรือใครก็ได้นะครับมาบวชให้ผมหน่อยครับสามเณรได้ข่าวว่าท่านเนี่ยเป็นสามเณรอิคิวซังฉลาดหลักแหลม
เอ้าท่านรู้นี่
ปัญญาเฉลียวฉลาดถามอะไรก็ตอบได้หมด
ไก่มีกี่ขา ไก่
สองขา
ไก่มีสองขา
ครับ
ไก่สองขามีกี่ตัว
ตัวเดียวครับ
มีทั่วไป คิดจะบวชเราต้องตัดกิเลสให้ได้ซะก่อนนะ
ครับ
ตัดแล้วเหรอ
ตัดแล้วครับ
จะมีผู้หญิงมายุ่งมาพัวพันอะไรไม่ได้แล้วนะ
ครับผม
เอาให้อย่างได้เอาให้เหมือนเณรนี่
ครับ
เรื่องผู้หญิงนี่ไม่มีแล้วไม่มีสเปคแล้ว
ไม่มีใครเห็นเลย
ถ้าอยากบวชเดี๋ยวให้เจ้าวาดมาบวชให้ ตั้งใจให้ดีนะครับท่านเจ้าวาด ทำไมยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างนี้
ในเมื่อเจ้าอยากจะบวชแล้วก็ข้าก็คงอยากจะให้เจ้าบวชนะแต่เจ้าอยู่ตรงนั้นแหละเอาละเจ้าต้องฝึกจิตเดี๋ยวก่อน
บวชเขา
เจ้าต้องฝึกจิตแล้วก็ช่วยทำสมาธิเขานั่งขัดสมาธิ
ผมจะส่งจิตไปช่วยครับเขา
ไม่ต้อง นั่งเลย นั่งขัดสมาธิเดี๋ยวนี้ หลวงพ่อสั่งนั่ง นั่งลง
เอาเชือกมาทำไม
เจ้าต้องเอาเชือกคล้องกันให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
เราก็ถามตั้งแต่ทีแรกเชือกมันสำคัญชะไหน
อ้าว เจ้าดึงเอาไว้
เดี๋ยว
เอาทั้งหมดเอาน้ำมาให้มันฝึกจิตให้สะดวกเอาน้ำมา
เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย ยังต้องเจออีกเยอะแยะมากมายเกิดมาเป็น Gang 3 Cha จะต้องเจอเยอะ